อ่ะพูดถึงที่ไปร่วมงานแต่งน้องสาว
คิมเบอรี่ครับไปเป็นสักขีพยานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตาไหลเลยไหม
ค่ะ น้ำตาไหลค่ะ ช็อตเจ้าสาวออกมา แล้วก็เจ้าสาวก็ถามว่า "พี่เนยร้องไห้ไหม?" บอก "ร้องไม่เหลือ"
เออ
เงี้ยค่ะ ก็คือปลาบปลื้ม คืองานเนี้ยเป็นงานที่น้องเขาแบบตั้งใจมานานมาก ๆ แล้วเป็นงานที่ลงทุนลงแรงรายละเอียด คือน้องค่อนข้างจะซีเรียสกับงานแต่งที่นี่มาก ๆ ค่ะ ก็คือถ้าพูดได้ก็คือเป็นงานแต่งงานในฝันเขาแหละ เขาก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุด แล้ววันนั้นมัน อาทิตย์นั้นคือมันฟ้าฝนจริง ๆ ค่ะ
อืม
เราต้องบอกเลยว่าวันนั้นเป็นวันเดียวที่ฟ้าเปิดแบบสุด ๆแล้วแบบขนลุกเลยว่าแบบ
เป็นใจ
น้องคิมบอกว่าแบบ "หนูนะ ถ้าเกิดว่าแดดออกนะ หนูจะกลับไปแก้บนชุดใหญ่นั่นนี่"
ใช่ปะแต่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนี่คือนางบน
ว่าก่อนหน้านี้ที่มันซ้อมอ่ะโอ้โหฝนตกกระหน่ำมาก
ฝนตกจริง ๆ ค่ะ อาทิตย์นั้นเนี่ยฝนตกทุกวัน
ใช่
ยกเว้นวันที่ 14 ก็ประหลาดใจเหมือนกัน แล้วก็ดีใจ เพราะว่าลุ้นกันสุด ๆ เหมือนกันค่ะ
น้องมูหนักไหมคะว่าแบบบนว่าขอ
มูทั้งน้อง ทั้งทีมงาน ทั้งทุกคนน่ะ เนยยังบนเลยอะแล้วเนยก็บน
เออ
โอ้ ขอเถอะอย่าให้ตกเลย เพราะว่าไม่อยาก เราก็ไม่อยากเห็น มันอยากให้มันทุกอย่างมัน complete
มันสำคัญกับเขา
สวยงาม มันสำคัญกับเขาอะค่ะ แล้วก็ลืมบนให้ตัวเอง อีกวันหนึ่งเนยจองเรือไว้ ฝนนี่แบบ
กระหน่ำเลยเหรอครับพี่เนย
กระหน่ำมากวันที่ 15 ตอนเช้าเหมือนพายุมา
สงสัยฝนเก็บกดจากวันนั้นวันแต่งคิม
เก็บกดโอเคค่ะ อย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เหมือนช่วย
ก็ ไม่เชิงบน แต่ว่าขอพร
ขอให้น้องๆเพราะว่าคิมตั้งใจเขาบอกว่า
พระที่เรา เคารพนับถือ
ซื้อไอเนี่ยที่กันฝนน่ะ1 ล้านบาท
ที่กันฝนชุดใหญ่มากค่ะ คือน้องจัดไว้หมดแล้ว
ใช่
คือยังไงก็
วันละล้านเลย
คิดว่ามีโอกาสจะเกิดฝนค่อนข้างสูง แต่โชคดีวันนั้นคือแดดแบบตั้งแต่เช้ายันเสร็จ แล้วพอเที่ยงคืนปุ๊บ After party ฝนเทลงมาแบบ กระโปรงเนยคือเปียกหมดเลย คือหลังจากงานคิมอะค่ะ คือพายุหนักมาก
อืม
ก็แบบทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นใจให้น้องจริง ๆ
ค่ะวันนั้นจริงๆก็ช่วงที่ผ่านมาน้องมาปรึกษาอะไรเราบ้างไหมคะเรื่องการเตรียมงานในฐานะที่เรามีประสบการณ์การแต่งงาน
คือเราก็ น้องบอกแต่ว่า "เครียดนะพี่เนย แบบว่าไม่รู้ว่าทำยังไงดี น้องทำทุกอย่างเต็มที่ แต่ว่าที่เหลือก็ขอให้เป็นหน้าที่ของฟ้าฝน" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ทำเต็มที่ของเขาไป
หลายๆคนไปเห็นแล้วก็อยากจะแต่งงานรอบสองพี่เนยมีความคิดอย่างนั้นปะ
เรามี
อยากอยู่นะ
อ๋อมากกี้กับพี่ป๊อกอ่ะเขาก็แบบเอออยากเลยอยากแต่งรอบสองเลย
บรรยากาศมันดี ใช่ค่ะบรรยากาศมันดี อะไรอย่างเงี้ย ดีมาก ๆ ค่ะ
แต่วันนั้นไม่สามีไม่ได้ไปด้วย
สามีไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าลูกเพิ่งเปิดเทอมด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่า
แอบเหงาไหมคะบรรยากาศมันดีแต่เราสามีไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ น้องคิมเขาก็อยาก ก็ถือโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อน ๆ ด้วยเลยค่ะ
มีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะคือวันแต่งงาน
มีค่ะ ก็จะเป็นแบบว่ารวมมาเลยค่ะ เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ของขวัญแต่งงาน
เป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
ยังแอบบอกไม่ได้ค่ะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะไปอยู่ในมุมบ้านเขา
อ๋อเป็นของ
อันหนึ่ง เพราะว่า
ของตกแต่ง
ภายใน
น้องก็ยัง
เลยนะ
บ้าน
ไม่รู้ ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
จริงๆพอได้เห็นวันที่น้องมีความสุขเราในฐานะที่แบบอยู่กับน้องมาตลอดเลย
ก็มีความสุขตามค่ะ มันเหมือนทุกอย่างมัน complete แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่ากังวลงานนี้มากเลยพี่เนยเพราะว่าหนูแบบควบคุมไม่ได้ แล้วก็ทำทุกอย่างเอง detail ค่อนข้างเยอะ เหมือนเขาเป็นคนแบบเป็นแม่งานจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นทุกอย่าง complete ก็โล่งแล้ว ฝนตกตอนเที่ยงคืนก็ happy
เขาสวยขนาดไหนคะ
สวยมากค่ะ
สาวสวยที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา
สวย สวยมากสวยมากจริงด้วยความที่บรรยากาศเอยอะไรเอยชุดเอยความเป็นน้องคิมเอยหมากคิมเอยอะไรอย่างเงี้ยคือมันสมบูรณ์แบบมากๆค่ะก็คิดว่าแบบเฮ้ยงานเขา complete แล้วดีใจน้ำตาไหลคือแบบสิ่งที่เครียดมาทั้งหมดของน้องมันได้แบบสำเร็จแล้วแล้วก็ออกมาสวยงามมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้อวยพรอะไรน้องไหมว่า
อวยไปหลาย <chuckles> รอบอยู่ค่ะก็อยากให้แบบว่ามีน้องน่ารักๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบน่าจะเที่ยวกันก่อน
เขามีมาขอเคล็ดลับมัดใจสาวอะไรกับเราไหมครับว่าแบบเรารักกันแน่น
โอ๊ยเขามัดกันได้อยู่แล้วค่ะ <chuckles> เขามัดใจกันได้อยู่แล้วค่ะ
อืมโอเคครับ
พี่เนยขอถามถึงเรื่องพี่เอเหมือนตอนนี้เขามีเกี่ยวโยงโดนลากไปโยงเรื่องคดีตำรวจ
ได้ค่ะ
ที่เนย
ที่มันมีชื่อ
อ๋อ
ได้
เห็นอยู่ค่ะ
พี่เอเขามี เครียดอะไรยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คุยกับพี่เอเรื่องนี้เลยแต่เนยคิดว่าพี่เอเขาไม่เครียดเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเขาเลยอะค่ะ
อืม
คือเขาเป็นคนแบบว่าแหมเวลาไปเขาก็คงถ่ายรูปกับทุกคนเป็นปกติอยู่แล้วค่ะเขาไม่น่าจะเครียดอะไร
เออ
คือต่อให้ไม่รู้จักรู้จักหรือไม่รู้จักเราก็ยินดี
ถ่ายหมดถ่ายรูปกับพี่เอไหมคะจะถ่ายไหมคะคืออย่างเงี้ยเขาจะน่ารักฉะนั้นเนี่ยเนยคิดว่าเขาไม่ซีเรียสอะไรแล้วเขาก็ถ่ายกับทุกคนเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
คิดว่าแบบมันจะโยงไปถึงตัวเขาไหมเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือต่อให้โยงก็ไม่น่าจะเกี่ยวใดๆอะค่ะคิดว่าไม่เกี่ยวเลย แต่เดี๋ยวค่อยโทรไปคุยกับแม่ก่อนว่าแม่ว่ายังไงบ้าง <chuckles> ยังไม่ได้
เออไปถามไปหน่อย
say hello กันว่าเออแม่เครียดไหมแต่คิดว่าไม่เครียดอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบ enjoy ถ่ายรูปแล้วคนก็ถ่ายรูปกับเขาเยอะเป็นเรื่องปกติ
ตอนที่เห็นเขาพี่เนยแอบตกใจไหมที่แบบ
ก็ไม่ตกใจนะอ้าวแม่อย่างงี้ก็แบบอาโอเค <chuckles> แต่ไม่ได้ตกใจเพราะคิดว่า
แม่โดนงานเข้านิดนึง
ใช่งานเข้านิดหน่อยแต่ก็รู้ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
แต่นี้